และถ้าจะพูดถึงของที่ระลึกหรือของสะสมที่คนไทยเก็บเอาไว้เพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านแล้วก็มีหลายอย่างด้วยกันนะคะรวมไปถึงเหรียญกษาปณ์ด้วยซึ่งคุณค่าของเหรียญนอกจากจะใช้แลกเปลี่ยนซื้อสินค้าได้แล้วอีกด้านหนึ่งค่ะภาพที่อยู่หน้าเหรียญก็สามารถที่จะบอกเล่าถึงประวัติศาสตร์ของไทยในแต่ละยุคสมัยได้เป็นอย่างดีโดยเหรียญกษาปณ์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้นมีอยู่ทั้งหมด เก้า รุ่นและถือเป็นเหรียญที่มีระยะเวลาการสะสมที่ยาวนานที่สุด
เหรียญกษาปณ์หรือเงินเหรียญที่เราใช้แลกเปลี่ยนซื้อสินค้าในปัจจุบันโดยมีตราพระบรมรูปพระมหากษัตริย์ของไทยเริ่มมีขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าส่วนเหรียญกษาปณ์รุ่นแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านั้นเลขานุการสมาคมเหรียญที่ระลึกไทยเล่าว่าผลิตขึ้นครั้งแรกปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและรุ่นล่าสุดผลิตขึ้นใช้ระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีทั้งหมด เก้า รุ่น เก้า ชนิดราคา และเหรียญราคา สอง บาทเป็นชนิดราคาสุดท้ายที่มีการผลิตขึ้นในรัชกาลที่เก้า เมื่อนับระยะเวลาการเก็บสะสมเหรียญตั้งแต่เริ่มรัชกาลจนถึงปัจจุบันเป็นเวลาถึง หกสิบหก ปี
เหรียญรุ่นแรกของรัชกาลที่เก้าเนี่ยผลิตเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับเป็นปีเดียวกับที่ท่านขึ้นพิธีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพอดีเลยถึงปัจจุบันนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยมีเก้ารุ่นพอดีเลยนะครับเป็นเรื่องแปลกแล้วก็รุ่นสุดท้ายนะครับที่ผลิตเนี่ยมีเก้าชนิดราคานะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับอันนี้คือเหรียญในซีรีส์สุดท้ายซีรีส์ที่เก้านะครับก็จะมีตั้งแต่เล็กสุดนะครับหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์นะครับ ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ เอ่อหนึ่งบาทฝั่งนี้นะครับสองบาทสีทองห้าบาทสิบบาทเป็นชุดที่เก็บใช้เวลาเก็บยาวนานที่สุดในโลก ต้องใช้เวลาสิบหกปีในการเก็บ เพราะว่าเหรียญแรกออกสองสี่เก้าสามปัจจุบันสองห้าห้าเก้านะที่ท่านสวรรคตเนี่ยหกสิบหกปี
สำหรับเหรียญหายากและแทบไม่มีการพบเห็นคือเหรียญห้าบาทปีผลิตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญห้าบาทปีผลิต สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และเหรียญห้าบาทปีผลิต สองพันห้าร้อยสิบห้า ส่วนเหรียญหายากแต่ยังพบว่ายังมีการซื้อขายในตลาดคือเหรียญหนึ่งบาทปีผลิต สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มีราคาสูงกว่า ห้าแสน บาทและเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยห้า ที่มีราคาซื้อขายเกือบ สามแสน บาท เหรียญทุกประเภทนะคะถือว่ามีประวัติศาสตร์แล้วก็มีความสำคัญในตัวเองค่ะทำให้ทั้งเหรียญที่ระลึกและก็เหรียญกษาปณ์นะคะเป็นที่ต้องการของทั้งนักสะสมรวมถึงประชาชนทั่วไปเพื่อที่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ขณะที่เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกที่นิยมเก็บสะสมและปัจจุบันหาได้ยากคือเหรียญพระมหาชนกที่ผลิตออกมาเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชนิพนธ์หนังสือเรื่องพระมหาชนก โดยมีการจัดจำหน่ายเหรียญพร้อมหนังสือพระมหาชนกและเหรียญทรงผนวดที่ผลิตในปี สองพันห้าร้อยแปด แม้เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกจะไม่มีการตีมูลค่าไว้แต่ถือเป็นเหรียญที่มีการบันทึกประวัติและความสำคัญและเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเนื่องในโอกาสพิเศษเท่านั้นจึงเหมือนเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ผ่านเหรียญโลหะ
เห็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยผ่านเหรียญนี่แหละฮะคือเหรียญจริงๆแล้วเหรียญพวกนี้คือสิ่งที่บันทึกประวัติศาสตร์จารึก เหมือนเช่นเดียวกับเอกสารแต่ว่าเป็นเอกสารซึ่งเป็นโลหะเท่านั้นเองอันนี้คือเป็น หลักหมุดแต่ละแต่ละปีแต่ละช่วงของของการเวลาที่ผ่านมานะครับใน วาระที่ท่านได้รับรางวัลจากต่างประเทศแสดงให้เห็นว่าพระอัจฉริยภาพไม่ใช่ว่าเราไปยกย่องเทิดทูนกันเฉพาะคนไทยทั่วโลกเห็นสิ่งนี้ว่ามันมีค่าอย่างเช่นการทำฝนหลวงไม่มีใครคิดว่ามนุษย์เราสามารถมีวิธีการที่จะทำฝนได้ ครับ
เลขานุการสมาคมเหรียญที่ระลึกไทยยังแนะนำนักสะสมรุ่นใหม่ที่มีความสนใจเก็บสะสมเหรียญที่ออกมาใหม่ว่าควรแลกโดยตรงกับกรมธนารักษ์ไม่ใช่เหรียญที่ผ่านการใช้งานและควรเก็บรักษาอย่างดีหลีกเลี่ยงการสัมผัสหน้าเหรียญและไม่เก็บในที่ชื้นเพื่อรักษาคุณภาพของเหรียญให้นานขึ้นจีรศักดิ์ชื่นณรงค์ถ่ายภาพสิริพรทองราย ที เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับพบกันใหม่วันอังคารหน้าเวลา สิบนาฬิกาครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ